CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีป้าหมูสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะเจอกันอีกนะคะกับ
จ้า
Cinema Cafe
อืม
สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว
อืม
ของเดือนนี้เดือนหก
เดือนหกนะ จะ โอ้โหนะ
ย่างเข้าเดือนหก
ฝนก็ตกพรำพรำ
อันนี้ อันนี้ไม่ย่างแล้วอันนี้กำลังจะย่างออกแล้ว
เออ
กำลังจะหมดเดือนหกแป๊บๆเนาะ
เออ
ไวไวรู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปแบบ
อ่า
ไวมากนะแล้วก็เป็นเดือนหกที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
เออ ถ้าถ้า
บางวันก็ร้อนร้อน
ถ้าแดดออกแดดจะออกแรงมาก
เออ
แล้วถ้าฝนมาก็ ก็ ก็หนักอยู่เหมือนกันนะ
ดิฉันร้อนจนดิฉันรู้สึกว่าเอ๊ะ
จะเอาพัดลม
ดิฉันเป็น เป็นใบไอ้เป็นอะไรนะไวทองหรือเปล่าเพราะมันร้อนแบบมันร้อนอยู่ไม่ได้อะมันร้อนแบบ
<laughs> ไวทอง คงจะใช่อ่ะ
เออขอบคุณมากค่ะป้า
<laughs>
จัดรายการตั้งแต่สาวยันแก่นะ
ตั้งแต่ยังไม่เกษียณจนเกษียณ
อ่าจริงด้วยแล้วก็ยังอยู่นะก็ยังอยู่ต่อนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคุณป้าเขาก็ยัง
เออ <laughs> เออ หนังเหนียวเคี้ยวไม่ขาด
หนังเหนียวเคี้ยวไม่ขาดนะก็
อืม
สัปดาห์นี้ก็จะเป็นอ่ามาดูหนังรีดผ้าป้าบอกเป็นดูหนังรีดผ้านะแต่ว่าดิฉันนะไม่ได้พอดีว่าไม่ได้เปิดซับไตเติลนะเพราะมันเป็นหนังภาษาสเปน
อ่า
อ่าก็เลยไม่ได้รีดผ้า
อืม
นะก็เลยใช้วิธีอ่านเอานะเพราะว่า
อืม
ชอบชอบอ่าสำเนียงภาษาสเปนมันรุบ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 มันแบบว่า
อ๋อเออ เออเออ
พูดริ้นรัวมากเลยนะแล้วก็แบบมันก็มีแบบ
เออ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 
accent ที่แบบเออมันสนุกสนานดีก็เลยไม่ได้เปิดซับนะจริงๆก็เป็นหนังรีดผ้าอย่างที่ป้าว่าก็ได้เป็นหนังดูเพลินๆอ่า
อ่า เพราะฉันดูภาคไทย ฉันเปิดภาษาไทยเนี่ยสบาย
รีดผ้าไปอ่าสบายไปไม่ไม่ต้องอ่านไม่ต้องแปลนะซึมซับไปอ่า
เลย นะ don't care เลยจ้า
ชื่อเรื่องว่า Widow's Game นะถ้าแปลเป็นไทยก็เป็นเกมกลเกมของแม่ม่าย
อืม อืม
อ่าเป็นเป็นแม่ม่ายเนาะนะอ่าเป็นภาษาสเปนนั้นอ่าเราก็มารีวิวหนังภาษาอื่นบ้างนะเราดูหนังไทยหนังเกาหลีหนังญี่ปุ่นหนังฝรั่งและ
ดี อ่า อ่า
จริงๆหนังชาติอื่นๆเราก็อยากดูนะถ้ามันแบบ
เปิดดูสิคะเยอะแยะเลยค่ะ
เออใช่ไหมเต็มใน Netflix เลยเนี่ย
มี มี มีหลากหลาย
นะแต่ว่าก็ไม่รู้ดูแล้วมันก็มันก็สนุกแตกต่างกันไปแหละเนาะก็เหมือนกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะเป็นภาษาสเปนผู้กำกับคือคุณคาร์ลอสเซเดสนะเป็นของปีนี้สองพันยี่สิบห้า
อ่า อืม อืม
เขาบอกว่าเป็นหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในช่วงปี สอง พันสิบเจ็ด
โอ้
จริงๆก็ไม่
ก็ไม่นานนะ
ก็ไม่นานนะ คือหมายถึงว่าปกติเวลาเราสร้างหนังมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีต
เออ
ใช่ไหมเวลาเราดูพวกซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ยุคแบบหนึ่งเก้าจุดๆๆอะไรเงี้ย
อืมอืม เออให้มันมันตกตะกอนเรื่องราวมันตกตะกอนหน่อย
ยัง เออให้มัน เอออันนี้ยังสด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 ซิงๆนะปีสองพันสิบเจ็ด
เออ เออ
บอกด้วยนะว่าเป็นช่วงเดือนสิงหาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เพราะว่ามีการมีคนไปพบศพหรือว่าพบร่างของอาร์ตูโรเป็นเป็นศพของคุณผู้ชายเนาะ
อืม
ซึ่งซึ่งนักแสดงที่มารับบทคุณอาร์ตูโรเนี่ยชื่อว่าคุณอเล็กซ์กาเดียนะเขาบอกว่าเป็นร่างนะที่พบในโรงจอดรถนะแห่งหนึ่งที่เมืองบาเลนเซีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดที่เมืองบาเลนเซีย ซึ่งไม่ใช่เมืองหลวงเพราะเมืองหลวงก็คือมาดริดแต่บาเลนเซียก็เป็นเมืองแบบก็โอเคแหละมันก็เป็นเมืองที่มีชื่อแหละชื่อในขึ้นชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเนาะ
อืม อืม อืม
นะแล้วก็ ร่างที่เจอหรือว่าศพที่เจอเนี่ยมันมีการแบบถูก ถูกแทงอ่ะ
อืม
ถูกแทงหลายหลายครั้ง
อืม
นะแล้วก็เหมือนดูแล้วก็เหมือนแบบเป็นการฆาตกรรมอ่ะมันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่น่าจะเป็นการ ไม่น่าจะเป็นโจรมุมตึกอ่ะที่แบบที่ที่จะเอาเงินอ่ะมันดูเหมือนมันมีความคับ
อ่า เครียดแค้นเนี่ยนะ
เครียดแค้นอยู่ในนั้นเนาะนะแล้วก็ <laughs> แล้วก็มีตำรวจเนี่ย <laughs> ตำรวจจะบอกว่าเป็นยังไงดีตำรวจเป็นคุณผู้หญิงอารมณ์ป้าไหมเราก็ไม่อยากพูดแบบนี้เนาะ
อืม คือ
<laughs> ให้ป้าอธิบายก่อนพอดีป้าดูแล้วด้วยเหมือนกัน
ภาพลักษณ์มันตรงกันข้ามกับตัวนางเอกอะนะที่เป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมเออ
อ่ะ อ่า เนื่องจากว่าอ่ะคุณอาตูโรผู้ชายที่ที่เสียชีวิตเนี่ยที่ถูกแทงเนี่ยเขามีภรรยา
อ่า
ซึ่งก็เป็นน้องนางเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะชื่อมาเฮมาเฮเนี่ยก็เป็นภรรยาสาวแล้วก็ดูเหมือนอาจจะอายุห่างกันเยอะเป็นสาวแบบสวยแล้วในเรื่องก็คือสวยแบบเขาเขาไม่ได้สวยกระโตกกระตากแบบฝรั่งแต่มีความแบบคือดิฉันดูแล้วดิฉันยังหลงรักเลยนะ
อ่า เออ สวย เซ็กซี่ อ่าอ่า คือยิ่งดูยิ่งสวยแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมาย
ใช่ แต่งหน้าก็ไม่เยอะดิฉันก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติอ่ะ
แล้วก็ในเรื่องก็มีฉากเปิดเปลือยนิดนึงนิดนึงอ่าถ้าใครชอบเนาะ
เออ อ่าอ่า อ่า อ่า
<laughs> นักแสดงชื่อน้องอีวาน่าบาเคโรเป็นภรรยาสาวแน่นอนนะก็ตอนนี้ก็กลายเป็นแม่ม่าย
อืม อืม อ่า
นะแล้วภรรยาสาวเนี่ยก็ต้องถูก เขาเรียกอะไรถูกสอบปากคำ
อืม
โดยตำรวจที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่ว่าไม่สาว เป็นอารมณ์ป้าคุณผู้ฟังให้นึกถึงอารมณ์สาว
เออป้าเลยค่ะเออ
วัยกลางคน
อ่าประมาณห้าสิบกว่ากว่า
ที่ อ่าแล้วก็เป็นตำรวจเนาะแล้วก็แต่งตัวแบบเอาเสื้อไว้ในกางเกงแล้วก็จะตัวทุ่มๆนิดนึง
ในเรื่องนะเออ เออ คือไม่สนใจแฟชั่นแฟชั่นภาพลักษณ์ต่างๆ don't care เลย
ไม่มีเออ ไม่มี เออ
พลุยมาเลย
อ่าเอาพูดง่ายๆนะแล้วก็แบบ
อ่า
<laughs> แล้วก็จะมีความแบบ คิดคิดเหมือนกันดูในเรื่องอะมีความรู้สึกว่าพยายามจะชี้นิ้วไปที่ผู้หญิงแหละแต่ว่าหา
อืม หลักฐานนะ
หาหาพยายามจะหาหลักฐานนะแล้วก็สืบไปสืบมาแน่นอนนะอันนี้มันก็บทมันก็ง่ายๆอ่ะมันก็เดาได้อยู่แล้วว่าน้องผู้หญิงคนเนี้ย
อืม อืม
นะเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังแต่ว่าวิธีการโปรยเสน่ห์หว่านเสน่ห์กับผู้ชายหนึ่ง
อืม อือหือ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยคือทำยังไง
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือของของการโปรยเสน่ห์ล้วนๆ
<laughs> เหรอ อ่าฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้
ถูกไหมล่ะ ไม่ถูกดิฉันเลยวัยนั้นมานานแล้วแต่แค่รู้สึกว่าโอ้
อันแหละ
เด็กผู้หญิงก็คือหมายถึงว่า
เออ
เอ่อพอเขาเข้าไปอยู่ในชีวิตคู่อ่ะ
อืม
แล้วมันไม่สมหวังจริงๆการที่มีชีวิตคู่ไม่สมหวังมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องหาคนไปฆาตกรรมสามีคุณเนาะมันก็ควรจะต้องมีวิธีที่จะออกมาจากชีวิตคู่นั้นให้ได้
อืม อ่า อ่า
อ่าแต่ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกเนาะ
มันเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยมะเกี่ยวกับสมบัติด้วยมะ
ว่าถ้า จำไม่ได้แล้วใช่ไหมมี
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออแต่ว่าแต่ว่า
อืม
ดิฉันแค่มองรู้สึกว่าเออมันก็คือคือถ้าเราไม่พึงใจกับชีวิตคู่ที่เราแต่งงานอ่ะ
อืม
มันก็ควรจะต้องมีวิธีที่จะออกมาอย่าง
แยกย้าย
เออมันก็คือแยกย้ายกันอย่างง่ายๆแต่อันเนี้ยก็อาจจะหนึ่งเรื่องของวัฒนธรรมเราก็ไม่รู้เนาะวัฒนธรรมของสเปนเขาอะไรยังไง
อืม อืม อืม
นะว่าเออมันออกมาแล้วมันจะยังไงจริงๆน้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้กะโหลกกะลา
อืม อืม
คือเขาก็มีงานทำเป็นพยาบาล
อ๋อ
นึกออกไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่มีการศึกษา
เออไม่ใช่ว่าเออรอเป็นแม่บ้านรอรับเงินจากสามีให้สามีเลี้ยงไม่ใช่มันก็ยืนหยัด
อ่าไม่ไม่ใช่ อ่าแล้ว อ่าแล้วก็ไม่ได้มีลูกที่จะต้องให้ผูกพันอ่าถูกไหมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคือดูหนังแล้วมันก็สะท้อนวิธีคิดความคิด
เออ เออ เออ
ของของสาวๆด้วยอะเนาะว่าเออจะยังไงทีเนี้ยเออมันก็เป็นหนังสูตรสำเร็จดูง่ายๆนะคุณผู้ฟังก็เปิดใครที่ขี้เกียจอ่านก็เปิดซับไตเติลเอาได้นะ
เออ อ่า เอาแต่มันจะบอกสู่สำเร็จมันก็มีลุ้นนะว่าแบบเฮ้ยอีท่าอย่างยังไงที่จะ ปฏิบัติการอย่างนั้นหรือวิวิธีการสืบสวนสอบสวน
อ่า อ่าอ่าอ่าแต่ว่าติงนิดนึงอันนี้อันนี้พูดเลยแล้วกันว่าไอ้ที่สืบสวนสอบสวนเหมือนไปแอบฟัง
ใช่ไหม เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะไปแอบดูบันทึกการพูดโทรศัพท์อะซึ่งดิฉันเอ๊ะ
ดักฟัง
แอบสงสัยว่าทำได้เหรอ ในความเป็นจริงอะ
อืม อืม
ถูกป่าวว่าคือสมมติว่าดิฉันมีสามีและสามีดิฉันเสียชีวิตจะด้วยเนี้ยเกิดเหตุแล้วแล้วตำรวจสงสัยดิฉันแหละแต่ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะมา
อืม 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 อืม
จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาแอบฟังโดยที่ดิฉันไม่รู้ตัวอย่างนี้ได้เหรอแต่เหมือนในหนังอะก็จะมีฉากคุณผู้ฟังลองไปดูเนาะก็จะมีฉากที่คุณตำรวจผู้หญิงคนนี้คุณป้า
แอบฟัง อืม เออ อ่า
คุณป้าเอวาตอเรสเนี่ยพยายามจะไปขอเหมือนเป็นหมาย
อ่า อ่า
เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะขออัดขอ ขอขอฟังอ่ะ
อืม
ขอสืบสวน จับน้องคนเนี้ยเหมือนกับว่ามีข้อสงสัยอยู่แต่ก็แค่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วในความเป็นจริงอ่ะมันทำได้ไหมเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันค่อยๆค่อยๆเผยออกมาชื่อคุณผู้ชายทั้งหลายที่ที่น้องเอ่อมาเฮเขา
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
คอยบงการอยู่เนี่ยมันก็มาจากการที่
อืม
แอบฟังคลิปเสียงอ่ะ เออมันก็เลยแอบงงๆนิดนึงว่าเออในความเป็นจริงอ่ะมันจะทำได้ไหมนะคะ
ฉันว่าได้นะไม่รู้เหมือนกัน
เอออันเนี้ยไม่รู้
มันว่าเอาคุณคือผู้ต้องสงสัย แม้แต่ทุกวันนี้เราอาจจะถูกแอบฟังอยู่ก็ได้
แต่ ไอไอเรื่องนั้นนะมันจริงอยู่แล้วเพียงแต่เราแต่เราไม่ได้ไปแต่เราไม่ได้ไปฆาตกรรมใครอ๋อนี่ตรงนี้นะก็เออก็อ่าถ้าใครสนสนเออเขาเรียกอะไรสนใจอยากดูภาพยนตร์สัญชาติอื่นบ้างนะก็ลองเปิดดูได้
ใช่ป่ะ อ่า อ่า อ่าเปลี่ยนรสนิยมหน่อย
นะแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนรสนิยมบางคนก็บอกว่าเออหนังก็งั้นงั้นน่าจะเอาไปทำเป็นสารคดีมากกว่าเลยอันนี้ก็ดิฉันว่ามองว่ามันแล้วแต่
อ่า แต่เราชอบนะเราว่ามันได้ได้ลุ้นดิ
แล้วแต่ความ แล้วแต่มุมมองคนเนาะว่าเออจะยังไงแต่แค่แบบอุ๊ยถึงขั้นเอามาทำเป็นหนังนี่ที่ที่เมืองบาเลน
เออ เออ มันมันไม่เบาหรอก
เออ
แต่ตอนแรกแบบไม่รู้หรอกว่าเป็นเหตุการณ์จริง
เป็นเหตุการณ์
เออ
เขาอิงมาจากเหตุการณ์จริง
เออ
แสดงก็แสดงว่ามันอาจจะเป็นข้ออะไรความฮือฮาของคนเมืองนั้นก็ได้ว่าอยู่ๆก็
ใช่
มีเหตุการณ์ฆาตกรรมที่มัน
คือมันดูทรงแล้วมันไม่น่าไง
เออ
ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละเออ
ใช่ นะอ่ะฝากไว้ละกันนะ Widow's Game ไปเปิดดูได้ใน
อ่ะ
Netflix อ่ะเดี๋ยวมาดูซิของป้าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ หนังในโรงภาพยนตร์โอ
อ่า อันนี้ไป้ดูไปโรงมา
ที่เฮาส์ที่เฮาส์ค่ะเข้าเข้าเมือง
อ๋อ เข้าเมืองเข้าเมืองนะอ่ะเดี๋ยวดูซิป้าจะเอาหนังอะไรมารีวิวเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
<laughs> อ่า
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
มาค่ะป้า
หนังญี่ปุ่นค่ะ
วันนี้หอบกระเป๋าเดินทางไปดูหนัง
เออ
ได้กินป๊อปคอร์นไหม
ไม่เกณฑ์คุณหมอสั่งห้ามเอาไว้เพราะความดันขึ้นถ้าเธอ
อ๋อคุณหมอสั่งห้าม น่าเอ็นดู
โอ้โหฉันก็ได้แต่ดมดมอ่ะจริงแบบแล้วไอ้คนข้างๆก็กินอีกแบบอื้อหือ ถ้าหนังไม่ดีจริงนะมันเอาเราไม่อยู่นะเออบอกไว้ก่อน
เออ อ่ะวันนี้นะ
Unreachable ให้รักปรากฏตัว
เนาะหนังรักเหรอ
มงเมง อื้อหือพูดแล้วก็ขนลุกเกลียวเกลียวเกลียวเลย
อยากกินป๊อปคอร์น
เอ้ยผู้กำกับนี่ไม่ธรรมดานะชื่อคุณโนบุชิโนบุชิโร่โดอิเขาเคยกำกับเรื่อง
อ่า อืม
Be With You คุณเคยดูไหมเรื่อง Be With You
ไม่เคย
โอ้โหเขาเป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นแล้วก็เวอร์ชั่นเกาหลีฝนตกแล้วแม่ก็มาแล้วก็มาดูแลอุ้ยหนังแบบคือดูแล้วก็แบบซาบซึ้งร้องห่มร้องไห้ว่ามันมีเด็กๆด้วยอ่านะ
อืม อืม
และคนเขียนบทน่ะชื่อคุณยูจิซาคาโมโตะเคยเขียนบทเรื่อง Monster ที่คุณโคเรดะกำกับอ่าอันนี้คือเรียกว่าทีมนี่ปึกปึกจริงๆดังนั้น
อ่า อืม หนังน่าจะมีคุณหนังต้องมีคุณภาพแน่
แบบ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหมายถึงเออ
แบบมันอึ้ง
อ่า
แบบมันเซอร์ไพรส์แบบมันน้ำตาไหลแบบ
รวมทีม โอ้ยตายแล้วดูไม่ได้เลย
จริงๆจริงๆจริงๆมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออ เกินความคาดหมายขอสารภาพเลยว่าเราดูครั้งแรกเนี่ย ซื้อตั๋วเข้าไปดูว่าอ่ะ รอบมันได้เออหนังก็คงน่ารักน่ารัก
เดินไปถือ กระเป๋าผ้าเดินไปไม่รู้อีโหนอีเหน่รอบได้อ่ะดู
อ่ะ ดู สิ่งที่ฉันคาดแบบแบบแบบมันมันเกินเกินความคาดหมายเราคิดว่าดูหนังแบบเด็กวัยรุ่น
อ่า
คือใน ในหนังตัวอย่างก็จะเป็นเด็กผู้หญิงสามคน
อ่ะ
นวลเนี่ยนุ่งนิ่งกันแล้วก็โอ้ยชัวร์ละ สามคนนี้ก็คงจะต้องเดี๋ยวแย่งผู้ชายกันแหละ
อ่าเปล่า
<laughs> ฉันคงดูละครน้ำเน่าเยอะไปเออ
เออ
<laughs> ซึ่ง ผิดคาด
แย่งกันเองไม่ใช่
เออเออหรือหรือแบบหญิงรักหญิง
ต้อนรับใครมาหรือเปล่า
อ่าใช่เพราะหญิงรักหญิงเพราะมันมีสามคนมันจะต้องมี
อ่า ใช่ไหม เออ
นะแย่งกันแหละมันจะต้องมีตัวผิดหวังตัวตัวสมหวังตัวตัวจี๊ดตัวที่ให้คนเขาแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นู่นก็คิดอย่างนั้นนั่นแหละจนคิดดีไม่ได้อ่า
อ่า เออ ปร ปรากฏว่า
ปรากฏว่าผิดคาดอ่ะขอเล่า
อ่ะ
เปิดฉากมาเนี่ยเป็นเป็นเป็นในฤดูหนาวหิมะกำลังตกและในห้องที่กำลัง <coughs> สำหรับซ้อมร้องเพลงเตรียมตัวสำหรับซ้อมร้องเพลงประสานเสียง
อ่า
สำหรับเด็กน้อยเป็นชมรมประสานเสียงอ่าแล้วก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
นั่งเขียนนั่งเขียนบทละครนะตอนนั้นก็เอ่อ น่าจะเดี๋ยวนะ ชื่อมิซากิมิซากิเนี่ยอายุสิบขวบก็นั่งเขียนบทละครแล้วก็จะมีเสียง เสียงเด็กผู้ชายเนี่ยเล่นเปียโน
อืม
นะก็ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าเด็กผู้ชายชัดเจนอะไรแต่ว่าเด็กผู้หญิงอะนั่งเขียนอยู่
อืม
นั่งเขียนแล้วสักพักก็มีเสียงร้อง เสียงร้องแบบเสียงท้องร้องโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะขึ้นมาคือเราก็คิดว่าเอ้ยไอเสียงเด็กที่มันเสียงท้องร้องเนี่ยมันจะไปรบกวนสมาธิไอเด็กที่มันเล่นเปียโน
อืม
นะเป็นปริศนาไว้ เป็นปริศนาเอาไว้นะจากนั้นก็จะ อ่ะ เด็กผู้ชายคนนั้นชื่อเทนมะ สักพักเอ๊ะเทนมะมันหายไปไหนแต่ว่าไอ้พวกทีมที่นักร้องประสานเสียงมาครบแล้วอ้าวเรามาถ่ายรูปหมู่กันแล้วทุกคนจะมาเออเทนมะไปไหนเทนมะไปไหนแต่ถ่ายแชะออกมาก็คือรูปนั้น ทุกคนหันไปมองทางประตู แล้วก็แบบเออเทนมะหายไปไหน จบภาพนั้นฟรีซเอาไว้นะฟรีซ
แล้วเทนมาหายไปไหน
ค่อยมาเฉลยทีหลัง
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งฉันจะไม่บอกด้วยทุก
อ่ะ
คือการรีวิวหนังเรื่องนี้ต้องระมัดระวังคำพูดแบบสุดขีดเลยเนาะ อ่ะ สิบสอง ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
อ่ะ
นะ คือไอ้ฉากแรกเนี่ยนะ คือนอกจากว่าน้องมิซากิกำลังเขียนบทละคร ก็จะมีตัวละครอีกสองตัวเป็นเด็กๆผู้หญิงเหมือนกัน ชื่อซากุระกับยูกะ
อืม
เนี่ย ก็ ก็เข้ามาแบบเหมือนสนิทกันน่ะ ไอ้เจ้ายูกะทำลูกอม เอ่อ หล่นกับพื้น ไอ้สองคนบอก อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวปัดๆแล้วเราก็เก็บมากิน คือมันก็จะอะไรบางอย่าง เออ คง ไม่ถือสาไม่มีตังค์หรือว่าตามภาษาเด็กๆอะไรก็ว่าไปอะนะ สิบสอง ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก มิซากิ ยูกะ และซากุระก็เติบโตเป็นสาว
แน่นอน
แน่นอนน่ารักกรุบกริบ
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตที่แบบ ดูสนุกสนานร่าเริงสมกับวัยเนาะ เจ้ามิซากิเนี่ยก็ไปตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวเหมือนเหมือนจะจะเป็นพี่คนโตอายุสิบขวบในในตอนนั้นนะนะ ก็ทำงานออฟฟิศแล้ว ส่วนเจ้ายูกะเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัย และซากุระเนี่ยเหมือนไปรับจ็อบ ไปรับจ็อบเนี่ยไปล้างไปล้างบ่อเพนเอ่อสวนสัตว์อะไปล้างบ่อเพนเพนกวินนกเพนกวินอะ
อืม
ทุกคนมันก็จะมี character
ก็คือเติบโตไปเป็นมีชีวิตเป็นของตัวเอง
ทุก มีชีวิตเป็นของตัวเองดูสนุกสนานร่าเริงสมวัย
อ่า
แต่ มันจะมีอยู่วันที่อ่าเจ้ามิซากิเนี่ย ไปเจอชายหนุ่มอยู่หนึ่งคน
อืม
บนรถเมล์
อืม
นะ ซากุระก็บอกทักซี่ทักซี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็กะ
อืม
มันจะต้องศึกชิงไอ้ หนุ่มคนนี้แน่นอนอ่าหนุ่มคนนี้แน่นอน
อ่า
แต่มันมันแล้วอ่ะหลังจากที่บอกทักซี่ทักซี่ก็ยังไม่กล้าแต่เดินตามเข้าไป
เอ้า
สักอ่ะแต่เดินตามเข้าไปนะไอ้เจ้ามิซากิกับซากุระเนี่ยเหมือนเดินคอยคอยเดินตามเพราะปรากฏว่าเจ้าหนุ่มคนเนี้ยมีหญิงสาวเข้ามาแบบ เหมือนมีหญิงสาวจะกึ่งแฟนก็ไม่ใช่เหมือนผู้หญิงนะเข้าไปจีบด้วยซ้ำไปไอ้ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยแหละเข้าไปจีบ
อ่า
ดังนั้นไอ้สองคน <laughs> ยังไงดี follow ตามไปตามไปดูจนถึงเขาเข้าไปในเอ่อไปดูคอนเสิร์ตมีนักเปียโนเล่น นะและสองสาวก็ตามเข้าไปดู มันจะมีจุดที่หลายๆเอที่เราเริ่ม งงงเริ่มสงสัยว่าเฮ้ย เด็กสาวสามคนนี้มันอยู่กันได้ยังไงหนึ่งพ่อแม่ไปอยู่ไหนมันก็ไม่ใช่วัยที่แบบว่า เออ จะอยู่ได้เองอะพูดตรงนะมันก็ไม่อ๋ออาจจะจะนั่นทำงานออฟฟิศอาจจะอยู่ได้แต่มันดูแปลกๆมันดู มีอะไรที่มันน่าสงสัยมันเอ๊ะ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 
เป็นการรีวิวที่อึดอัดมากเลย
มันอึดอัดเพราะว่าบอกยากแต่ขอบอกว่าหนังเรื่องนี้มันพอเราดูจบแล้วอ่ะเราจะเห็นคุณค่าของชีวิตแบบสูงมากเหมือนถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ควรจะทำให้เต็มที่แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วก็
<chuckles>
เออเออต้องใช้
ตั้งแต่ฟังมายังงงอยู่ว่าเอ๊ะสรุปยังไงอ่ะต่อต่อ
สรุปคือ
อ่ะ
ฉันเล่าได้เพียงที่ว่าจากไอเด็กน้อยสามคนในเอ่อชมรมร้องเพลงประสานเสียงบวกกับเด็กชายหนึ่งคนที่เล่นเปียโนอ่ะสิบสองปีผ่านไปไวเหมือนโกหกไอ้ไอเด็กสามคนก็โตเป็นสาวขึ้นมาแล้วมันก็อยู่กันเองโดยไม่มีพ่อแม่โดยไม่มีครอบครัว
ที่ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ แล้วเป็นกำพร้าไหม
ไม่บอก
อ้าวเนี่ยแหละ
ฉันไม่บอก
บอกไม่ได้
ฉันบอกไม่ได้ทุกอย่างมันบอกไม่ได้เลยแต่ไอ้สามคนที่โตเป็นสาวแล้วมันก็ตามหาสิ่งที่มันค้างคา
อ้าว
มันตามหาบางคนอาจจะตามหาผู้ชายบางคนอาจ
ตามหาพ่อแม่
อ่าอาจจะพ่อแม่หรือเอ่อพ่อแม่หรือบางคนอาจจะตามหา
หรือ
ใครบางคน
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดตอบไม่ได้อึดอัดอึดอัดไหมเพราะว่าฉันจะต้องแบบว่าสงวนท่าทีฉันฮะ
โอ้อึด อึดอัด <chuckles> คุณผู้ฟังไปดูเหอะ
จริงๆแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ขอยืนยันคือ
เออ
คุ้มค่ากับการดู
ดูจบแล้วมาบอกดิฉันด้วยนะ
หนึ่งคุ้มค่ากับการดูเพลงเพราะนักแสดงสดใสน่ารัก
เล่นน้อยแต่มากเดาตามสไตล์
อืมก็ก็ไม่ได้ถึงน้อยแต่มากนะก็แบบไม่ได้ไม่ได้เล่นน้อยบางทีมันก็โอเวอร์มันมีความฟูมฟายด้วย
ตาม ดูเหมือน อ่า
มันมีความสดใสร่าเริงที่แบบดูเวอร์ด้วยซ้ำไป ดูลูกกุ๊กกิ๊กแต่งเนื้อแต่งตัวโอ้โหมันน่ารักไปหมดน่ะ
อืม
ดูแล้วมันเพลินตาดูแล้วมันแบบสบายใจ อยู่ช่วงหนึ่ง
<laughs>
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เพลงเพราะ
โอ้ อึดอัดเนี่ย
อึดอัดจริงๆฉัน
เดี๋ยวหลังไมค์ถามป้าดีกว่า
ฉันก็อยากจะเล่าเต็มประดาแล้วเนาะเออแต่แต่ว่ามันเล่าไม่ได้แต่ว่าคนเขียนนะเขียนเก่ง
แต่เราไม่ได้อ่ะ อ่ะ
เขียนให้แบบว่ามันมันเริ่มสงสัยอะคือพอผ่านองค์แรกไปนั้นนะโอ้โห สิ่งที่เราเอ๊ะสิ่งที่เราแบบอืมมันทำไมมันไม่น่าจะทำตัวอย่างนี้อ๋อมันถึงทำไมมันถึง
ถึงเป็นอย่างนี้เฉลยอะเฉลย้เฉลย
ทำไมมันถึงทำได มันเฉลยไงมันประมาณช่วงสักประมาณสักสิบนาทีแรกอะแบบก็ปูพื้นว่าเออมันมีอะไรอย่างนั้นนะแต่หลังจากนั้นเท่านั้นแหละ
อ่า อ่า อ่าคุณ แล้วแล้วใครนะหายไปไหนนะที่ไอ้รูปแรกอะ
อุบะ ไม่บอก
<laughs>
ฉันบอกไม่ได้เลย
ไปตามหาคนนี้แน่เลยคุณผู้ฟังนี่ดิฉันเดาเอา
ใช่เด็กผู้ชายคนนี้ก็โตเป็นหนุ่มขึ้นมา
อ่า เออเนี่ยแต่ไม่รู้ใคร
ด้วย ด้วย อ่าชื่อเจ้าเทนมาอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เทนมะเนี่ยอ่ะพูด
เทนมาเนี่ยแหละก็โตเป็นหนุ่มขึ้นมาเนี่ยก็ตามกันเนี่ย
จริงๆก็เปลี่ยนชื่อเรื่องตามหาเทนมะ
มันไม่ใช่แค่เทนมาสิ
หรือเปล่า อ๋อมันมีคนอื่นด้วยอ่ะคุณผู้ฟังเก็บกระเป๋าค่ะแล้ว
ถูก แต่แต่จริงๆขอบอกว่าดูเรื่องนี้แล้วมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้อง move on เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอ่ะมันต้องผ่านพ้น
อ่า อ่า ช่วงแย่ๆอ่า
อะไรบางอย่างที่แย่ๆต้องผ่านให้ได้ไม่งั้นมันมันก็จะเศร้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม ก็จะค้างคาใจ
มันจะค้างคาใจ
มันจะ move on ไปข้างหน้าไม่ได้
บ่ได้
อ่า
เออฝากเอาไว้เลยเรื่องนี้ยังมีอยู่ในโรงภาพยนตร์ในวันนี้เสาร์ที่ยี่สิบแปดยังมีอยู่แล้วก็รอบเยอะด้วยขอบอก
อ่า
แล้วคนดูก็เยอะด้วย
เออ
และรีวิวทุกที่นะก็ดีหมดดิฉันก็ขอชมเชยเรื่องนี้เลยอย่างน้อยแบบเครดิตของผู้กำกับและคนเขียนบทเนี่ยการันตีได้
จากคุณป้าผู้ซึ่งไม่รู้ว่าหนังเขาดี
<laughs> แต่ฉันไม่ดูฉันอึ้งดีจังเลยดีจริงๆจ้า
อ่าเห็นไหมอ่ะเก็บกระเป๋าค่ะแล้วไปโรงภาพยนตร์กันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปแล้วค่ะสวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย